น้ำหนักเท่าไหร่
ใช่
หกสิบสาม
หกสิบสามไอปิ้งน้ำหนักสองโล
ได้เหรอ
ใช่ครับ แต่อุ้มไม่ได้นะเพราะว่าหนูเท่เกินไป
ไอหมู
หน้าหนาวแล้วเนี่ยไหนไหนดูจมูกสิจมูกแดงวะเนี่ย หวัดเปล่าเป็นหวัดเปล่า
แดง
โอ้โหเป็นหวัดเหมือนเดิม
ก็ลุงนั่นแหละแขนเสื้อลุงมันไม่สะอาดและทำให้หนูเป็นหวัดเพราะหนูเอาแขนเสื้อลุงไปสั่งน้ำมูกมา
ไปเอาแขนเสื้อหนุ่มที่ไหนไปเช็ดน้ำมูกมาเนี่ยฮะ
แขนเสื้อลุง
ไม่ใช่
ลุงลุงลองดูสิมันเป็นคราบสีขาวๆ
มั่ว ไม่ใช่มั่วแล้วผิดคนละ
ใช่ลุงดู
ไม่ใช่
เนี่ย ซกมกอ่ะทำไมไม่ซักอ่ะคราบตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้ว
แล้วทำตาเหลใส่ทำไมเนี่ยฮะ
วิไม่ได้ตาเหล่นะ
อืม อืมอืมทำตาเหลใส่ทำไม
ลุงดูหน้าหนูนะเดี๋ยวลุงดูหน้าหนูนะ นี่
<laughs> ใครสอนเนี่ย
อะไรก็เปล่า
ใครสอนให้ทำเนี่ย
เรียกว่าทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายชอบก็คือทำหน้าอย่างนี้ใส่นะ
แล้วเขาชอบไหม
ไม่ชอบไม่เห็นมีใครชอบเลย มันไม่สวยเหรอ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนือใช่ปะ
เจ้าผมหน้าม้าหนู
ทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยหืม
จะกระทืบพี่แบบ
ฮะ
ไปกระทืบเขาทำไมอ่ะ
พี่แบบไม่ยอมทำรูปให้หนูนี่
โอ้ย
เออ
นะ
กดการจาน
เอ้ากดผิด
ขอบคุณนะ
จะกดพูดไปกด E จริง
ทำไมเราไม่ไปถ่ายในนี่อ่ะฟาร์มทูเกเตอร์อ่ะ
ไปไหนนะ ฟาร์มทูเกเตอร์ด้วยอ่ะ
ก็อยากได้แบบแนวปลูกผักไม่ใช่เหรอ
หนูอยากปลูกผักน่ารักน่ารักอ่ะ
<laughs> เอาก็เอา ก็ไปถ่ายในฟาร์มทูเกเตอร์ดิ
ไม่ได้มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่
เอา แบบปลูกผัก
แล้วสรุปว่าจะคืนรถเราไหม
ปิ้ง
คืนครับเลขอะไร
ได้ไหมได้ไหมน้องถามแค่นี้น
เอาไปเอาเอาไปล้างหรือยังกลิ่นผู้ชายอ่ะเฮ้ย
้องอยากถ่ายสงกรานต์โอ้โห
อ่าฮะไม่มีกลิ่นแล้ว
หนึ่งแปดหกครับ
เลขอะไรครับ
หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหก ขอบคุณครับ
ครับ
หน้าหนาวใส่ขาสั้นใช่นะ
ขอบคุณครับที่ให้ยืมอ่ะ ได้ยินไหมอ่ะ
ได้เปล่าอยากถ่ายสงกรานต์
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ฮะ
เอาแบบไหน
เอาเอาแบบที่ส่งไปให้อยากถ่ายสงกรานต์
ไม่มีปืนไม่มี
อันนี้คือเราคุยคือคุยข้างนอกกันด้วยคือเอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้วเราคือคือเราก็คือแสบอยู่นะเอาจริงอะ ฮะ
อะไรใครคุยข้างนอกอะไรถูกหมายถึงรูปหมายถึงไอพี่มาถ่ายรูปให้ผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่ไม่มีปืน ไม่ได้ซื้อไว้
เอ้า แล้วมีอะไรอะมีขันไหมอะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
รดน้ำดำหัว ก็คือถ่ายไม่ได้แค่นั้นบอกว่า
แต่มัน มัน
ก็
ถ่ายได้
มี มีถังไม่ใช่หรอถังสีฟ้า
ไม่เอาไม่รู้อะ
ไม่ไม่มีขันเลยเหรอขันอะไรก็ได้อะขันแบบสาดฟิวๆอะ
นี่ไงไอไอเนี่ยที่มันอยู่ทะเลอ่ะที่มันเป็นเป็นเป็นถังอ่ะ
ผมได้ผมได้ตัวแรงคืนละ
นั่นคือ
จี ที โอ ตัวแรง
ถังถังทราย
อยากได้ตัว
โอ้
อ่ะ
แรง
ตัวกากกัน
<laughs>
เป็นอย่างนั้นทำไมฟันหนูเหยิน
ก็ไปจัดฟันสิ
โอ้ลุงทำหนูฟันเหยินน่ะ
ก็เราฟันเหยินอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เห็นจะเหยินเลย
อ่ะเหยินตรงเนี้ยเนี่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 ย
เจ้าเลยไม่รักลุงแล้วไรฟันเหยิน
อ้าว <laughs> ไปขายยาก่อนนะ
โอ้ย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 
เขาจะเบรกทำไมวะ บอยขอโทษเขาเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับผม
นี่รถ รถอะ
ครับครับครับ
ครับครับครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เชอริต้าครับ
โอ้ชื่อลิลิสานี่คนคน
ลิต้า
ก็ เอา
อ่าลิต้า
ลิสานะเออ
<laughs>
ครับผม
ลิสานี่ นี่เป็นคุณเป็นคุณเป็นคนที่ไหนครับนี่
อาลิต้าเป็นคนตายครับ
ไม่คุณคุณพูดกลางได้ไหมผมพอดีผมไม่ค่อยถนัดผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับบางที
อ๋อเร่ง เร่ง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 กลางไม่ได้ครับ
เอ้ยคุณคุณนี่ติดอ่างด้วยติดติดอ่างนะติดอ่างนะเราติดอ่างนะพูดพูด
ติดอ่างฮิตเดียวไม่พลีนะ
ฮะ
ติดอ่างฮิตเดียวไม่พลีนะ
โอ้ติดติด แจ็คติดอ่างวะ
ไม่อยากติดอ่างครับอยากติดคุณมากกว่า
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ฮะ อะไรนะหูไม่ขายดีเลย
<laughs>
โอ้ไม่ค่อยดีด้วย คุณต้องการคนแค่
ไป
โอ้สวัสดี
หูไหมครับ
ไปไป
พี่มาดิไอ้ยแมทครับผมครับผม
อ๋อไม่เป็นไรครับเกรงใจแค่ไอ้คนข้างๆตา
เอเอสเอ็มอาร์ ฮะ
แค่ไอ้คนข้างๆตา
แค่ไอ้คนข้างๆอ๋อแจ็คมานอนเอียง
ไปไหนครับ โพเล็ก
ฮะ
ไปโพเล็กเหรอครับ
อ่าไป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 ตีลิงครับ
โอ้ยเสียงเสียงเขาสั่นแล้วแจ็คแจ็ค
ไปด้วยได้ไหม
<laughs>
อ่ะไปทำไมอ่ะ
ไปด้วยได้ไหม
เผื่อมากับเพื่อน
เออก็
ทิ้งเพื่อนเนอะ
ไม่เป็นไรครับเขาเขาได้ครับเขาทิ้งได้ครับ
คุณเจอผมเจอคุณทะเลแล้ว คุณพลอยใส เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
หืม
คุณทะเลอยู่ตรงนู้นอ่ะ ใช่ปะ
ไหน
นู่นอ่ะนู่นอะตรงตลาดอ่ะ
เราโทรหามันก่อน
บอยครับไปเลยครับไปเลยครับครับชม
อัพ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 
เฮ้ย
อัพอัพอัพ
นี่บอยเลยเนี่ย
ใช่ครับ โอป้าป่ะครู
ต่างฟัก
เออโอป้า โอดโอป้าเลยดูดิ เป็นหนุ่มเกาหลีไปแล้วดูดิ เดี๋ยวเป็นหนุ่มเกาหลีไปแล้ว หล่อแล้วเดี๋ยวนี้ติดหล่อแล้ว
เขาไม่อยู่หรือเปล่า
แจ็คดูดิเขาใส่กางเกงโคตรสั้นเลยห้ามเขาดี
ครับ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 
แอ๊บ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 
ไม่เป็นสไตล์เขา
คุณไปใส่กางเกงขายาวไป
สรุปว่าคุณคุณคุยกับเต๋อป่ะครับ
เออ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 แจ็ค
อืม
เอาปฏิเสธอย่างนี้เลยเหรอน้องผมได้ยินนี่เสียใจนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
ทำยิ้ม
คุยกับเต๋อปะ
แล้วคุยกับทะเลหรือเปล่าครับ
โอ้โห
<laughs> เขาไม่คุยกับผมอ่ะ
โอ้โห
แสดงว่าคุณไม่เด็ดพอเขาเลยไม่คุยกับคุณไง
โอ้โห
โอ้โหคุณดูถูกเพื่อนผมนะคุณดูถูกเพื่อนผมนะ
เชี่ยไอเต๋อมึงเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอไอเต๋อไอเต๋อ
มึงเชื่อป่ะกู กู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 รู้จักเขามานานแล้วนะคนนั้นนะ
เอ้ยใครวะ
พลอยใสไง
ไม่คุยคุยคุณทะเลไปหาคุณทะเลกันเร็ว
ไหนอะ คนไหนวะไหนทะเลอะ
นี่ไง
ไหนอะคุยดิคุยดิคุยดิเอาดิเดี๋ยวกูเฮิร์บให้
เยี่ยบอยมันนรกจริงๆ
โอ้ยกูทำขนาดนี้เขายังไม่มองเลยเยี่ยมงดูดิมึงดูดิเขาคุยกันเขาไม่เอาเราเลยอะ
คันเนี้ยมีคันเดียวเขาให้แต่ง
สองจุดห้าชิบ
เดี๋ยวลุง
สีนะ
หายเลย
คือใครเนี่ย
เออ เขาไม่เอาเราเลยอะเฮิบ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 
น่าจะใช่อ่ะ
คนไหนคือลุงเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะ
ผมแดง
ให้ทายให้ทาย
ไม่แต่จำได้
นี่เหรอ
เนี่ยมั้งเอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนสีแหละก็นั่นไปวะ
ทะเบียนรถมันเอ เจนะมันไม่ใช่ เอ ซี ซี
ลุง
แต่เขาให้คันนี้ผมมา
เอ้า
เอ ที ซี อ่ะ
ใครเรียกลุง
หนู
หมูปิ้งเหรอ
เอ้า ไม่ใช่ลุงเหรออ้าวลุงอยู่ไหน
ฮะ อ้าวอะไรวะน่ะ
เออพี่ไว้ผมขอยืม จี ที โอ เลยดิว่าจะไปจก
ไอ้บอยเฮิบดิเฮิบเฮิบดิเฮิบดิเฮิบดิ
อะไรวะน่ะ
เอาไปทำยาละ
นี่ไงนี่ไง
เอากุญแจไปด้วยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอายาเดี๋ยวผมเอา
ลุงหนูโตแล้วได้ไหมหนูโตแล้วได้
เฮิบเฮิบ
ยามาให้
ไหม
เฮิบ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 
ยาอยู่รถอ่ะผมมีทำยาไว้
แต่ว่าทะเบียนอะไรวะแป๊บนึงดู
หนูโตแล้วได้ไหมครับ
เดี๋ยวเอายามาให้มี
ตัวแล้วคือ
หนูโตแล้วหนูสิบเจ็ดแล้วหนูต้องโตแล้ว
ทำไงอ่ะจะจะทำอะไรอ่ะ
ก็ ก็
ไม่ไปทำก็ถูกกูมาได้สตรีม
ก็เสียงแบบนี้ไงไม่โตขึ้นไอยเสียงโต
เอากุญแจไปเลยใช่ไหม
ใช่พี่เอ็กซ์
ขึ้นแล้วอันเนี้ย
ดี เอส อ่ะ เป็น เอ็กซ์ ดี เอส
เฮิบ
แล้วแล้วหลายเสียงแล้วหลายเสียงตอนยังไม่โต
ต่ออะไร
เฮิบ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 เฮิ
กระเป๋าแปดห้าเจ็ด
เอาไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่ตอนนี้โตแล้ว
บเฮิบเฮิบเฮิบ อ๋อ
คือหนูจะมีแฟนว่างั้น
เออพี่
โอ้ย
พี่
โอ้ยดูดิดูดิ
โตแล้วมีแฟนได้หรือยัง
พี่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะไปหลอกเขาหรือจะให้เขาหลอก
ทำไมอ่ะ หนูจะไปหลอกเขา
หลอกเอาอะไร
หลอกเอาตังค์
เข้าวัดหวังทำเข้าวัดหวังเอาบุญแล้วเข้าหาคุณนะ หวังเอาอะไร
หวังหวังเอาใจครับ
อ่า
ยาฮ
ครับครับดิบอยครับดิ
ู
เฮิบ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 
อะไรนะลุง อุ้ยเขาเป็นไรอะลุง
<laughs>
ลุงเป็นไรอะลุงเป็นไรแล้วทำไมลุงทำผมทรงนี้อะ
อยากเป็นโอป้าบ้างไง
โอ้โอป้าถอดถอดหน้าถอดหน้าเยอะ
ไม่ถอด
ถอด
no ร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวถอดให้ดู
กูอยากเป็นโอปป้ากูอยากเป็นอบไก่
ถอดก็ไม่ใช่โอปป้าแล้วถอดเร็วๆดูหน้าหน่อย
no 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 no
นะครับ ลุงดื้อเหรอ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงก็จะถอดหน้าด้วยเหรอ
ใช่ให้เปิดหน้าด้วยอะ
ให้ร้องตรงไหนอะให้ร้องตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยเหรอแต่ว่าลุงคนนี้เขาเป็นอะไรอะ
ใช่แล้วเฮิบไปทีนึง เฮิบไปทีนึงนี่ไอ้บอย
เฮิบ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 
กูจะหลุดกับมึงไปอีก
ไม่เอาเออผมเฮิร์บเอวผมดีนะครับผมบอกเลยเฮิร์บตามจังหวะเพลงยังได้เลยอ่ะคุณร้องมาดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาเพลงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยขบวนรถทำอะไรกันวะแจ็คแจ็คแจ็คดูดิดูดิดูดิ
อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย
นครบาลด้วย
เฮ้ยไอเชียบอย เอ้ยแต่ว่าเขาพักนี่ใช่ปะ
เออเขาพักเขาพักไอ้นี่ก็หิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮิบเฮิบเร็วที่ร้องดิ
ลุงรีบรับอย่าเดี๋ยวก่อน
เฮิบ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 
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว ไม่ทำไมแม่เขาร้องเพลงบัวลอยอะไร
ลอยไหนเนี่ยลอยที่ท่าไหนเนี่ยท่าเนาเนี่ย
โอ้โห ครับครับ ครับ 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 ครับ
รักมันคืออะไร
ครับ ครับ
รักมันเป็นยังไง
ครับ
มันใช่อาการอุ้งอุ้งหรือเปล่า
ครับครับ
ครับครับ
คิดถึงมันคืออะไร
ครับ
คิดถึงมันเป็นยังไงอาการมันจะมางึกใช่
ไอ้เหี้ยบอยสัส
ครับ
ไหม
ครับ
ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก
ครับ
ไม่อยากพูดเหมือนคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงขอเปลี่ยนเป็นมางึกมางึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งก็แล้วกัน
ครับครับ
โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำ
อ๋อ
อดฟังไว้